พาคุณแม่คุณยายไปดูห้องครัวไปไป
ฮะเอาเหรอ
ไปไปไปคุณยายไปดูห้องครัวหน่อยไปเป็นดูเป็นยังไงห้องครัวดีหรือเปล่า
เอาเอาไปไปไป
ครับผมบ่าวไทโส้สวัสดีครับ
อ๋อ
จะอ๋อรอคุณน้าคุณใดหรือว่าสบายดีตุ๊กตุ๊กตุ๊กทีโอ้ไปได้คุณยายห้องครัว
คุณแม่กับคุณยาย
เออนะครับ
นะมาดูห้องครัว
ดีนะครับเนาะ อ๋อนะ
โอ้โห
เดี๋ยวก็จะมีไม้ระเนงอ้อมนะยายนะอ้อมเลยนี่
ยิ้มบานเลย ว้าวครับครับ
ครับผม
ห้องครัว
ข้างนอกข้างนอกครับผม
แต่ระวังอย่างเดียวคือกลัวเด็ก
พรุ่งนี้เสร็จนะครับผมพรุ่งนี้วันนี้ยังไม่เสร็จ นี่นะครับ ครับผมคุณยายก็พูดทั้งน้ำตานะครับ ยังเหรอ
ๆที่บางเนี่ยยายน้ำตาไหลตลอดเลย
ห้องครัวแล้ว
ครับผม นี่ยายดูมีทางดูอ่ะสุดยอดแค่ไหนอ่ะดู เอฟ ซี เอฟ ซี ผมจัดมาให้อ่ะ
ไปได้ทางยัง
ทางย่าง
หืม
ย่างไปห้องน้ำ
อืม
คากบ่
เลยป่ะเนี่ย
เอฟ ซี ต้องขอบต้องขอบคุณขอบคุณ
ไป
เอฟซีนะ
ตีนกับทางเดินเป็นไงเข้าห้องน้ำดีบ่ลูก
เท้าจะไม่เปื้อนเลยเนาะ
ใช่
โอเค
ไม่ได้เดินไปเลย
ลองเดิน
อ่าเดินไปเลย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 มามา
เร็ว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 
มาเร็ว
เดินเบาๆนะเดิน
พวกบอกยังไม่เดินไปเลยเดี๋ยว
ดูลุงบาดิ
เบาๆผอมแข็งแรงไปไปโดนแบบอย่าเอาแบบลุงบ่าวนะอย่า
ค่อยๆไปเลย
นี่
เอาแบบลุงบ่าวนะ
เข็นบล็อก
เป็นไง
เข็นบล็อกหรือเปล่าเข็นบล็อก
เปื้อนเนาะเวลา
เออ
อะไรเสร็จ
น้องพลอยยังไม่ได้เดินเลย
อันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี น้องที่แนะนำมาเนาะว่าต้องมี
เป็นไง
ทาปูนไปห้องน้ำด้วยนะครับผมเราก็จัดเต็มที่เลยนะครับผม
เนี่ย
เด็กๆก็ดีใจนะครับผม
จัดหนักจัดเต็ม
เราก็เห็นเรายิ้มก็พอใจเราก็มีความสุขแล้วนะครับอ่านะครับผม พรุ่งนี้เสร็จห้องห้องครัวเสร็จเนาะ
เสร็จเสร็จพรุ่งนี้เสร็จ
ครับผม
ปิดงานห้องครัว
อ่า
ทำห้องครัวแล้วก็
ราวตากผ้า
อ่าเราตากผ้าแล้วก็ติดผ้าม่านติดฝ้าฝ้าหลอก
ฝ้าหลอก
ฝ้าหลอก
มีฝ้าหลอก
มีฝ้าหลอก
งานเรามันก็เหลืออีกหลายวันอยู่นะ
ไม่ได้อาจจะไม่ได้แต่ทำไปเลย
มันเป็นไร ทำไปเรื่อยมันจะรีบไปไหน
น้องไม่ได้เออใช่
ทำอยู่นี่สักปีหนึ่งก็ได้
อ่าใช่ ว่าไก่คุณยายจะเหลือป่ะล่ะ
ไกลไกลกี่เดือนอยู่วะ
แต่ประเด็นคือ ไก่ชีบย่างเลยหัวหน้าเริ่มมาหอดหมูเลยเด้
เออ ถ้าถ้าทำยายได้ไก่ไก่เยอะป่ะ
ตอนนี้มาถึงหมูแล้วนะตอนนี้
เออ
ล่าสุด
เหลืองัวได้ป่ะนี่
ไม่เพราะว่ายายว่าเถอะกินเถอะนะขอเจดีใจจน
เออครับผม คุณยายก็ จิตใจดีอยู่แล้วเมตตา
ยายก็บ่จักแนวผักกินจักกินหยัง
ครับโอ้ยายกินอะไรก็ได้ครับขอก้อยเนื้อครับเด้อ
อ๋อ
กินอะไรก็ได้
กินอะไรก็ได้
เออไปไป โอเคนะครับหยอกล้อสนุกสนานไอ้ทีนะ อะไร เดี๋ยวนั่งไหนเนี่ยเอามาไอ้ใส่ปากมึง
อืมอืมอาหารนี่
ยาย ไหนเอาชิมตัวนี้มันเป็นเรื่อยๆไหม
อืม
โอ้
คอยไปดูทางเดินไปห้องน้ำ
เออเออเอาไปเลย
นี่ก็มันนั่งก็มี
ไม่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 
อันนี้งามงามงามมีมี
อืมอืม
เนี่ยนะน้องเพชร
อืม อืมอืม อืม
ไม่มีกลิ่นแล้วอ่ะ
อืม
มาพอดีเลย เพราะเมื่อกี้น้องเพชรไปวอไปหาปลามานะครับ
อืม
ก็เลยมาช้าตอน ให้ขนม
อืม
ไม่สบายเนาะกินขนมไม่ได้
โอเคครับผมเอาครับครับ